เป็นกูกูก็แทงใช่เป็นผมผมก็แทงผมคิดว่าเป็นไอ้แจ็คซะด้วยซ้ำตอนแรกอ่ะ
เหี้ยควายเหี้ยมึงจะไปใส่ทำเหี้ยอะไรหน้าตาก็
เวยปัญญาอ่อน
โอ้โห
มึงไหวไหมเนี่ย
เอาดิด่าแม่งแรงๆดิ
เออด่าไปเลย
เวยเล่นไม่ดูเลย
toxic แม่งเลยไหมล่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยแจ็คไง
อันเนี้ย
ขอให้เล่นตามเกม อย่าตอมอนะครับ เล่นก็คือเล่น
พี่ต๊อดเนี่ยพี่ต๊อด
เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมคิดว่าเป็นได้เข้าเกมมาป่ะ
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าผมเล่น story อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วกูด่าแม่งซะเยอะเลยกูก็คิดว่าเป็นไอ้แจ็คงั้นก็ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยมันบางใครก็ใครก็น่าขึ้นเลือดจริงเว้ยไอ้เหี้ยสองรอบแล้วอ่ะ เพราะว่าไอ้แจ็คมันเคยปล้นผมไปอ่ะรอบนึงแล้วอ่ะ
ใช่เหรอวะ
ถูกไหมล่ะคนดู
ใช่พี่หมัดเหรอ
เออมันคนดูก็บอกว่ามัน ลงทุนไหมล่ะ
แต่ลงทุนเอาปากหลามมาแทงอ่ะนะ
save แจ็ค save แจ็คอะไรไอ้เหี้ยเป็นพวกมึงคิดยังไงอ่ะผวาดิไอ้เหี้ยตอนเนี้ยคนผวามันทั้งเมืองแล้วไอ้เหี้ย
เรื่องอะไรอะ
กูตายอีกโอ้เป็นกูกูก็แทงใช่เป็นผมผมก็แทงผมคิดว่าเป็นไอ้แจ็คซะด้วยซ้ำตอนแรกอ่ะ ถูกป่ะ
ให้ค่าเข็มขัด
ครับ
ลงทุนไปแต่งหน้าให้เหมือนด้วยเหรอเนี่ย
โหและเด็กในแก๊งด่าแบบเต็มระบบอ่ะ
ทั้งหน้าทั้งอะไรคือ
อันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หวยมึงโอ้โห
เต็มบกจัด
มาแล้ว
มาแล้ว
ใครอ่ะ
ไอ้แจ็คไง
แจ็คไงแจ็คไง
ใครสอนให้มันใส่สูท
ไอ้เหี้ยควายเหี้ยมึงจะไปใส่ทำเหี้ยอะไรหน้าตาก็
เหี้ย เวยปัญญาอ่อน
เหี้ย
มึงไหวไหมเนี่ย
เอาดิด่าแม่งแรงๆดิ
เออด่าไปเลย
เวยเล่นไม่ดูเลย
toxic แม่งเลยไหมล่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยแจ็คไง
อันเนี้ยแจ็ค
ดูดิดูมันใส่สูทว่ะดูมันใส่สูทว่ะ
แต่ด่าไว้ก็ระวังระวังหน่อยเด้อกูบอกให้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมากอันนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งอย่าเล่นอย่างนี้ดิเพื่อนทีหลังอ่ะกูโดนมาสองรอบแล้วไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้ผมก็ว่าอยู่แปลกๆเมื่อวานนี้ยังเติมยังไม่เป็นอะไรเว้ยวันนี้จู่ๆมันมาวะ อู้ผมด่าแรงหรือผมด่าแรงไหมอะคนดูผมด่าแรงไหม ผมถามคนดูก่อนผมด่าแรงไหมใช้คำพูดแรงไหมครับ ก็อ่ะถูกไหมผมไม่รู้ไง ก็ผมไม่รู้ใครก็คิดว่าเป็นแจ็คถูกไหมครับ เออ ก็นั่นแหละผมก็ขอโทษด้วยละกัน ขอโทษทั้ง การินแจ็คเดลิปปี้ นะครับ แต่ที่หลังอ่ะถ้าเป็นแจ็คจริงๆอ่ะก็อยากจะขอให้เล่นตามเกมอย่าตอมอ นะครับ เล่นก็คือเล่น อย่าทำอย่างนี้ ผมว่าเดี๋ยวมันก็มีคนไปตัดลงแหละว่าขอโทษไปแล้ว ใครก็ผวา
โอ้ยเหี้ยมันโปมันแจ้งมันดิ
มัน เกิดได้ไง
พี่หมัดนั่นแหละมีคนเดียวเลย
พี่หมัดไอ้เหี้ย
คิดไม่ได้ก็เลยเนี่ย
พี่หมัดเหรอ
มันไปไหนวะมันไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยมีบัตรแก๊งไอ้แจ๊คมันคงมีหรอกไอ้สัส
เออไม่กูเห็นแล้ว
ไม่แต่ประเด็นคือแกลงทุนเนาะไป
แล้ว ลงทุนไม่ลงทุนอ่ะแล้วกูด่ายันข้างนอกอ่ะ
โอ้ย
จริง
เมื่อกี้ก็ดึงเมื่อกี้ดึงมาหมดตัวเลยแหละ
นะ ตอนเขาพูดไปจะร้องไห้ไปอ่ะตอนอยู่ในเบลอ่ะ
ไหว้สวยจังบักกุมารอ้วน
อันนี้มึงว่าพี่กูเสียงสั่น
แล้ววันนี้ใครทำพี่กูเสียน้ำตา
ไอพี่ตอดมือสั่นอ่ะ โดนอ่ะ
ฉุนนี่ไอ้เหี้ยใครก็คิดว่าเป็นมันป้าตอนแรกอ่ะ
ผมก็ฉุนพี่ผมฉุนรักขั้นฉันรักคุณจัดเลย
อย่าร้องพี่ไม่
ตาก็จัดให้เต็มระบบอ่ะ
ตอนแรกเห็นอยู่เลยแต่ว่าโดนแทงนึกว่าเฮียนั่นแหละ
มึงทัน
มึงน่าเยอะเลยเป็นไรพี่ตอน
ไม่ เดี๋ยวรอบเดี๋ยวคน
ไอ้หลุย
พารถหน่อย
ไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้หลุยมึงฉุนรักคันปะ
เดียวแต่พี่ตอนแม่งก็
ปลดล็อกอ่างให้หน่อยแป๊บนึง นะเฮียแกก็เอาไปแล้วบีม
ไปพารถหน่อย งั้นร้านกันอยู่ไปใช่ปะ
ฮัลโหลยืมรถหน่อยยืมรถหน่อยคันนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
คันหนึ่งอะเบิกให้
ได้ป่ะเราได้ airdrop ป่ะ
ได้พี่ได้
เขามาป่ะเขามาป่ะ
เขามาพี่เขามาแต่เราได้
เห็นป่ะถ้าเรามาเยอะ
ไปไหนพี่พาวใช่ไหม
อ๋อโทรไปขอโทษได้ เดี๋ยวผมโทรไปขอโทษ โทรไปละ
โหลต๊อด
ฮัลโหลครับ
พี่ต๊อดเนี่ยพี่ต๊อด
เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นได้เข้าเกมอ่ะป่ะ
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าผมเล่น story อยู่
อ๋อผมด่ายับเลยอ่ะด่าแบบเต็มบบอ่ะผมคิดว่าเป็นแจ็คไงแบบฆ่าได้ปุ๊บตอมอแล้วปล้นของกาชาผมไปหมดตัว
เอาเรื่องจริงปะเนี่ย
จริง แล้วผมแบบหัวร้อนเลยแบบมีปากหลามอ่ะ
โรงพยาบาลในเมืองนะ
เอาดี
ไหนได้เป็นในหมัด
โอเคโอเค
ผมแบบจริงๆผมแบบโหงอมเลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษด้วยครับขอโทษแล้วผมขอโทษบอกคนดูไปแล้ว ครับแม่งผวาไปทุกคนอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคครับโอเคครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต๊อด
โอ้โหเฮีย ใครก็ผวามันไหนเฮียรอบนี้ต้องโดนใบจริงๆแล้วแจ็คต้องเล่นแบบเนี้ย บอกก่อนนะ
พี่ต๊อด
ว่า
ที่มีกล่องตีวุฒขายสัก72กล่องไหมพี่ผมจะได้ไม้ละ
เอาอะไรนะ
มีกล่องตีขายสัก72กล่องไหมพี่จะได้ไม้แล้ว
ซื้อจากแก๊งไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะพี่ผมซื้อได้หมดอ่ะพี่มีขายผมหาซื้อไม่ได้เลยตอนนี้
ถามน้าดิ
น่าจะขายเหรอพี่ไม่เอาขึ้น
ขายก็ได้บอกว่าพี่ซอสบอกว่าฝั่งมาขายเดี๋ยวบอกน้าก็ได้เดี๋ยวบอกน้าให้
โอเคพี่บอกแค่น้าให้หน่อยนะ
ได้ รถแม่งเมืองแม่งแบบโอ้อะไรวะชนกูหมอไอ้เหี้ย เออพอเหอะพอเหอะ พอเหอะ จริงๆ ใครก็ต้องคิดว่าเป็นมันไหมกูถามหน่อยที่ตอนแรกอะแล้วกูเพิ่งตื่นอะ เออผมขอโทษไปแล้วเป็นอะไร
เบอร์วัน
อยู่ไหนครับ